สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถเข้ามาใหม่ค่ะ ตัวนี้เป็นคูโบต้ารุ่นใหญ่เลยนะคะ M7040 นะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะคะ รถปี 59 ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์นะคะ ใบมีดดันดิน่านะคะ และผานพรวนนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยทีเดียวนะคะ ปี 59 ค่ะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 800 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพใกล้ๆกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้เดิมๆเลยนะคะ รถสวยๆเลย ตัวนี้คัดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ สวยเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยรั่วซึมไม่มีค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ M7040 นะคะ ตัวนี้ 70 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 813 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ใช้งานน้อยมากๆนะคะ แล้วรถปีสูงด้วยตัวนี้ปี 59 เลยนะคะ มาดูสภาพรอบๆคันค่ะ นี่ค่ะ สีสันเดิมๆทุกจุดนะคะ สวยมากๆเลย พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกมีตำหนินิดนึงนะคะ เบาะขาดค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้นะคะ นี่ดูใกล้ๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่ค่ะ กล่องเกียร์นะคะ สภาพสวยนะคะ สีรถสีเดิมๆทุกจุดนะคะ ดูใกล้ๆกันได้เลย สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ บอกเลยราคาไม่แพงนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ M7040 นะคะ 70 แรงม้าค่ะ รถปี 59 นะคะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าค่ะ สภาพดีนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ยางหลังค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถนะคะ กระทะล้อสีเดิมทุกจุดค่ะ นี่ค่ะ สภาพสวยพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่สวยมากค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยออกรอยดาม รอยแกะรอยรื้อไม่มีนะคะ PTO นี่ค่ะ ไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ใช้แค่ไถอย่างเดียวนะคะ สภาพสวยมากๆค่ะ มาพร้อมผานนะคะ ตัวนี้เป็นผาน 6 นะคะ ใบเต็มค่ะ นี่สวยๆ พร้อมใช้เลยนะคะ ใครหาคูโบต้า M7040 อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ น่าใช้มากๆ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เป็นผานพรวนใบ 26 นะคะ เป็นผาน 6 นะคะ คู่ตัวของรถเลยค่ะ สภาพสวยนะคะ สวยเดิมทุกจุดกระทะล้อนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ปี 59 นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 800 กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ ใครที่หาคูโบต้า M7040 สภาพเดิมๆอยู่นะคะ คันนี้ไม่ควรพลาดเลยราคานะคะ ตัวนี้ราคาดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ เราพยายามซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดนะคะ เผื่อท่านไหนที่ อยู่ไกลนะคะ ไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ สามารถโอนจองโอนมัดจำได้ตัวนี้ตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้ค่ะ เพราะว่ารถสวยนะคะ สภาพ 90% เลยนะคะ M7040 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 685,000 บาทนะคะ 685,000 บาทนะคะ รถปี 59 ค่ะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าและผาน 6 นะคะ ตัวนี้ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ท่านใดสนใจโทรสอบถามได้เลย 081-913-6451 นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ หรือว่านะคะใครที่จะโอนจองนะคะ สามารถโอนมัดจำได้ 10,000 บาทเท่านั้นในส่วนที่เหลือมีเก็บเงินปลายทางนะคะ และมีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อนะคะ ก็มีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทค่ะ มีจัดส่งให้ฟรีถึงที่ด้วยนะคะ สนใจสามารถโทรสอบถามได้เลย 081-913-6451 ค่ะ มีหน้าร้านนะคะ สามารถเชื่อถือได้นะคะ สั่งจองได้รับรถชัวร์นะคะ ตัวนี้ มาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ